สวัสดีค่ะ พบกับ S.D.Brilliant อีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำหวานจะพามาดูในส่วนของการรีวิวนะคะ ของหน้างานในส่วนของตัวราวบันไดนะคะ อันนี้สินค้าตัวนี้เราก็รับทำเหมือนกันนะคะสำหรับความต้องการของลูกค้าบ้านนี้ก็คือลูกค้าต้องการราวบันไดเป็นไม้นะคะ อันนี้ ไม้ก็คือจะเป็นไม้จริงนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีการย้อมเป็นสีไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเงานะคะ ของเราก็จะมีทั้งน้ำตาลเงาหรือว่าน้ำตาลด้านนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ส่วนตัวโครงของเราก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ เหล็กของเราก็จะเป็นเหล็กแท้นะคะ เหล็ก fine steel เลย อันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เชือก ชุบในส่วนของน้ำยากันสนิมไว้แล้วนะคะ ส่วนตัวฝาครอบตรงนี้ก็จะเป็นตัวสแตนเลสนะคะ อันนี้ก็ไม่เกิดสนิมแน่นอนนะคะ ก็เรารับทำตามความต้องการของลูกค้านะคะ ตัวราวลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นตัวสแตนเลสหรือว่าจะเป็นไม้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหวานจะพาไปดูด้านบน อันนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีก็จะเข้ากับตัวบันไดของลูกค้าเลยนะคะ ของเราก็จะมีสี ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าต้องการแบบไหน อันนี้สามารถระบุสเปคให้เราได้เลยนะคะระบุสเปคได้ทั้งขนาดนะคะ ทั้งตัวสีแล้วก็ตัววัสดุนะคะ ว่าลูกค้าต้องการหน้างานแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือบันไดของตัวลูกค้าก็คือเป็นตัวไม้นะคะราวก็เป็นราวไม้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นโครงเหล็กทั้งแถบเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกิดสนิมนะคะ ถ้าลูกค้าติดตั้งในบ้านเนี่ยก็คือการใช้งานขั้นต่ำเลยก็จะอยู่ที่ 10 ปีนะคะ สามารถทำความสะอาดง่ายค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะตัวนี้ ส่วนสินค้าตัวนี้ เราก็ รับทำนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจลูกค้าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเราได้ที่เว็บไซต์ www.sdbillion.co.th ได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายขายเนี่ย รับประเมินหน้างานให้ลูกค้าฟรีนะคะ อันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากสินค้าในส่วนของตัวราวบันไดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ